โรงเรียนวัดศรีมงคล ตั้งหมู่ที่ 8 ตำบลปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขต 1 จัดตั้งและเปิดทำการสอนเมื่อพุทธศักราช 2448 ในสมัยพระเอี่ยมพามโน เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีมงคล โดยใช้ศาลาวัดเป็นที่ทำการสอน ในระยะเริ่มแรกจัดการเรียนการสอนยังไม่มีระบบและรูปแบบที่แน่นอน จนถึงปี พุทธศักราช 2467 จึงได้เปิดทำการสอนเป็นระบบขึ้น โดยมีนายปั้นบัณฑิตกุลเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันบริหารงานโดยนางนยนา คงเพชรเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่รวม 9 ไร่ 2 งาน เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ 8 ตำบลปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ปรัชญาของโรงเรียน นักเรียนเด่น ครูดี ชุมชนเข้มแข็ง วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียง โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม คำขวัญโรงเรียน ไหว้สวย เรียนดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย พร้อมด้วยคุณธรรม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน มีนักเรียนทั้งหมด 147 คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดศรีมงคล มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ลงมือปฏิบัติจริง ค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ มีเหตุผล และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความมีระเบียบวินัย และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โรงเรียนวัดศรีมงคล จึงเป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ทั้งด้านความรู้ คุณธรรม และทักษะชีวิต เพื่อก้าวสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดศรีมงคลได้รับรางวัลการคัดเลือกหน่วยงานทางการศึกษาที่มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติได้อย่างโดดเด่นในระดับดีมาก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีในด้านมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม และด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดีในการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และได้รับรางวัลระดับดีเด่นในการคัดเลือกสถานศึกษารางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดศรีมงคล ดำเนินกิจกรรม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนในระดับประถมศึกษา ได้พัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการเรียนรู้ที่สนุก และเกิดจากการลงมือปฏิบัติจริง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดความใฝ่รู้ รู้จักสังเกต ค้นหาคำตอบ และตั้งคำถามจากสิ่งรอบตัว ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการคิดอย่างมีเหตุผล และการเรียนรู้เชิงวิทยาศาสตร์ ครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสงสัย อยากรู้ และช่วยชี้แนะให้ค้นพบคำตอบด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมทดลองที่หลากหลาย และสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ช่วยพัฒนาทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 ทางด้านการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โดยเชื่อมั่นว่าการปลูกฝังทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่วัยเยาว์ คือรากฐานสำคัญของการสร้างเยาวชนไทยให้เป็นผู้ใฝ่รู้ รักการเรียนรู้ และพร้อมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จึงไม่เพียงเป็นกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน แต่คือการวางรากฐานของการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อก้าวสู่การเป็นพลเมืองแห่งอนาคตที่มีคุณภาพ